สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาทำของชำร่วยนะคะ ของชำร่วยที่ทำเป็นทรงหูกระต่าย ข้างในก็เหมือนเดิม เป็นสบู่หอมหนึ่งก้อนนะคะ ไว้เป็นของขวัญของฝากของแจกของชำร่วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในงานบวชเนี่ย ใครที่มาถือของงานบวชให้เราก็จะแจกตัวนี้นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นสบู่หอมก้อนหนึ่งกับผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนูผืนหนึ่งนะคะ ก็เป็นทรงหูกระต่ายจะทำให้ดูนะคะ ก็ ทรงนี้ค่ะ เอาสบู่วางนะ สบู่วางแล้วก็จับ จับมุมขึ้นมา อันนี้จับแค่สองมุม ให้ปลายชนกัน จับดึงๆนิดนึง จับ ทดสอบก็ได้มันตรงกันไหมนะ พอจับปุ๊บปลายเท่ากันปุ๊บนะ แล้วหมุน หมุนลง หมุนนะคะ หมุนเกี่ยว หมุนลง หมุนลงให้ให้ไปชนกับก้อนสบู่นะ ชนก้อนสบู่แล้วนะ เห็นไหมคะ ชนกับก้อนสบู่แล้วก็จับปลายข้างนี้ขึ้น ปลายข้างนี้ขึ้น อ่า ข้างอีกข้างหนึ่งขึ้น ข้างหนึ่งขึ้นแล้วเก็บมุมนิดนึง เก็บ เก็บตรงเนี้ยที่มันยื่นๆตรงเนี้ย เก็บ แล้วก็จับให้ติดกัน แล้วก็ใช้หนังยางมัด ใครมีหนังยางสีก็ สวยๆก็มัด นี่เป็นหนังยางมัดแกงนะ มัดสักสามทีเพื่อไม่ให้มันหลวม นะคะ มัดสักสามที นี่ มันก็จะเป็นทรงนี้ ข้างนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างใน ตรงๆนิดนึงเพื่อเพิ่มความสูงให้งาน แล้วเราก็มาจับตรงนี้ จับให้เป็นหูกระต่ายนะคะ จับทรงให้เป็นหูกระต่าย นะ นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้แบบงานมันสูงขึ้นมาอีกนะ จะเป็นลักษณะนี้ งานสูงขึ้นมาอีก เอาละ แค่นี้เอง ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ ไม่ยุ่งยาก ง่าย ก็ทำให้เพื่อนๆดูเผื่อเป็นไอเดีย จะไว้ทำของแจกของชำร่วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ อุปกรณ์น้อยชิ้นนะ ไม่มีอะไรมาก ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ